สวัสดีค่ะ พี่แอนจากช่อง Ann Crochet Handmade นะคะ วันนี้จะมาทำลายดอกกุหลาบค่ะ ค่ะ พี่ใช้ไหม NR2 แล้วก็ใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 1.3 มิลนะคะ ค่ะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำโซ่ก่อนนะคะ ขึ้นโซ่ 6 โซ่นะคะได้โซ่ 6 โซ่แล้วเราก็มาคล้องเป็นวงกลมนะคะ จากนั้นขึ้นโซ่ 3 แล้วลอดห่วงในหลักแรก ทำเป็นตุ่มนะคะ ค่ะ ได้ 1 ตุ่ม ต่อไปแล้วก็ถัก X แล้วก็โซ่ 3 ลอดห่วงในหลักแรก ทำเป็นตุ่ม แล้วก็ X ทำอย่างนี้ทั้งหมด 6 ตุ่มนะคะ สลับกันไปค่ะค่ะ เมื่อเราได้ตุ่มครบ 6 หลักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแถวถัดไปนะคะ ขึ้นโซ่นะคะ ทั้งหมด 6 โซ่ พันหัวเข็ม 1 ครั้งนะคะ แล้วมาลงหลักถัดไปค่ะข้ามตุ่มไปค่ะ มาลงใน X ค่ะ ค่ะ พอ 1 คอสั้นๆนะคะ แล้วก็โซ่ 4 พันหัวเข็ม 1 ครั้ง ข้ามตุ่มมาลงใน X ค่ะ แล้วเราก็ทำโซ่ 4ทำเหมือนเดิมค่ะ สลับจนครบทุกหลักนะคะค่ะ พอเราได้หลักสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายเราก็มาทำ X กับโซ่หลักแรกนะคะ ค่ะ ทำ X จบแถวนะคะ แล้วขึ้นโซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง ควักในช่องนี้นะคะทั้งหมด มันจะได้5หลักค่ะรวมทั้งโซ่ด้วยนะคะที่เราขึ้นมา ค่ะเมื่อได้5หลักแล้วนะคะ เราก็จะถักโซ่3ปิดกลีบนี้นะคะ ทำโซ่3ค่ะปิดกลีบถัก X ลงไปเลยค่ะ ต่อไปเราก็ไป X ใน ช่องถัดไปนะคะ ในหลักถัดไปค่ะ ทำ X ค่ะทำ X ในช่องนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง ควักอีกทั้งหมด4หลักรวมโซ่ด้วยก็เป็น5หลักนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทำโซ่3ปิดจบกลีบนะคะ เราก็ทำ อย่างนี้ต่อไปทุกหลักเลยนะคะมันจะได้ทั้งหมด6หลักนะคะ6กลีบนะคะ ค่ะถัก X ค่ะ พอเริ่มต้นใหม่แล้วก็ขึ้น X ก่อน ค่ะเดี๋ยวเรามาดูพอได้6กลีบแล้วนะคะ ค่ะเป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกงาน เดี๋ยวนะคะโซ่1เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านหลังนะคะ แล้วมาถัก X ถัก X ในเสาที่เรา ทำพอ1คอไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ถัก X ค่ะ โอเค แล้วก็ทำโซ่ขึ้นมา5หลัก5โซ่นะคะ แล้วเอาเข็มลอดหลัก ทำ X นะคะ ลอดลงไปค่ะแล้วก็ X ค่ะแล้วก็ทำโซ่6โซ่ เอ้ยขอโทษนะคะทำโซ่5แล้วก็ถัก X ในหลัก ในเสาอะค่ะ ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนครบนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูตอนจบแถวนะคะ ค่ะตอนเราจบแถวเราก็มาถัก X กับหลักแรกนะคะ กับโซ่นี้ ในหลักแรกค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ ให้เราพลิกกลับมาด้านถูกนะคะ แล้วเราก็ขึ้นโซ่3และพอ2คอพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ควักลงไปทั้งหมด7หลักรวมโซ่ที่เราขึ้นด้วยทั้งหมด แถวนี้ก็จะเป็น8หลักนะคะรวมโซ่ด้วย ค่ะทำแถวนี้ทั้งหมด รวมโซ่ด้วย8หลักนะคะ หลังจากนั้นพอเราได้8หลัก แล้ว เราก็พลิกงานกลับนะคะ ค่ะ ได้8หลักก็พลิกงานกลับแล้วเราก็ขึ้นโซ่3พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงในช่องแรกเลยค่ะ ช่องนี้เราจะลง2หลักนะคะเป็นการเพิ่ม ค่ะหลักที่2เราจะลง2หลักนะคะ เราจะถักทั้งหมดรวมโซ่ด้วยตรงนี้ก็จะประมาณ7หลักนะคะ หลักที่7เนี่ยเราจะลงเป็น2ครั้งนะคะในช่องเดียวกัน แล้วช่องสุดท้ายเราก็ลงหลักเดียว เหมือนตอนที่เราเริ่มต้นนะคะ รองสุดท้ายมันจะเป็น2หลักนะคะ แถวนี้เราจะได้ทั้งหมด10หลักค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับ ขึ้นโซ่3 ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งลงในหลักที่2หลักนี้เหมือนกันค่ะหลักที่2เราจะลงทั้งหมด2หลักนะคะเป็นการเพิ่มหลักค่ะ แถวนี้จะได้ทั้งหมด12หลักนะคะ รวมโซ่ด้วยค่ะทั้งหมด12หลัก แถวรองสุดท้ายนี่เราจะเพิ่มหลักเหมือนกันนะคะในช่องรองสุดท้ายเป็น2หลักค่ะ มันจะได้หลักเพิ่มขึ้นมาเป็น12หลักนะคะแถวนี้ ค่ะแถวรองเราจะทำ2หลักนะคะ แล้วหลักสุดท้ายถักปิดหลัก1หลักค่ะ พอเราได้ทั้งหมด12หลักเสร็จแล้วเราจะขึ้นโซ่3นะคะ เพื่อปิดกลีบ ค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะนี่ครบ12หลักแล้วนะคะ ขึ้นโซ่3ลอดห่วงในหลักแรกถัก X ในหลักแรก โซ่2ถัก X แล้วก็โซ่3ถัก X พอเริ่มกลีบใหม่เราก็เริ่มถัก X งั้นในหลักถัดไปนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เนี่ยค่ะเริ่มกลีบใหม่แล้วก็ถัก X ค่ะแล้วทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะได้ทั้งหมด6กลีบนะคะ ค่ะนี่สำเร็จนะคะได้6กลีบนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับ